ห้องน้ำเหรอ
ครับ
สวัสดีครับผมพบกับช่องทหารม้าแอบแซบอีกคือเก่าครับวันนี้ก็ของงานเลยครับ
ได้เวลาเจ้า
ในรอบ
ครับ
2 เดือนนะครับดุนแล้วไปออกงานวันนี้ก็ว่างนะครับคุณทีมงานกำลังรอ
ได้ไปจวดจังหน่อย
จะไปจวดแถวแก่งคอยนะครับมื้อนี้
หาเวลาว่าง เวลาว่างก็ยาก
จานหน่อย
บ่ได้เรียนจักเทื่อ
มื้อนี้ก็สิจับจูดอีกคือเก่านะครับ เล่นตามอารมณ์ <laughs>
อารมณ์เพลงได้กับมวล
เอาพี่น้องทักทายกันตอนเช้าๆครับมื้อนี้วันเสาร์เนาะครับเนาะ
แล้วก็ทิ้งเก็บไว้
ก็จะไปรถแห่ นี่แหละครับทีมงานรอทีมงานอีกอยู่ ท่านมานะครับ สักพักหนึ่งก็พูดแล้ว พิกัดมื้อนี้ก็ แก่งคอยนะครับมื้อนี้ วัดใหม่โพงามแก่งคอยนะครับมื้อนี้รถแห่ มินิโชลีมิวสิกนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมาสวัสดีทักทายพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องก่อน ไปนะครับบรรยากาศ เสร็จสิประมาณนี้นะครับวันนี้ก็รอทีมงานมาท่านมาท่านครบนะครับ
อืม
อยู่คนละมองละที่นะครับ เอา อย่างไรก็สิรีวิวเบิ้งนะครับเดี๋ยวไปหอนงานรีวิวเบิ้งอีกนะครับวันนี้ก็
เอาแล้ว
ฝาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ
ไปนั่งหนาก็ได้นะครับ
โอ้เป็นยังหรอ
ขามา แล้วใครมาหาเรื่องไม่ได้นะหาเรื่องลุกแม่ง โอ้โหตำบล